สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นกะทินะคะ เป็นแบบ plant-based vegan อะไรแบบนี้เนาะ ก็จะมาดูกันเลยนะคะ เป็นวุ้นอัญชันกะทิเนาะ ทำในหม้อหุงข้าวจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทำง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็มีน้ำอัญชันผงวุ้นนะคะ แล้วก็มีกะทินะคะ ตั้งหม้อให้เดือดนะคะ แล้วก็ละลายผงวุ้นนะคะ ใส่น้ำอัญชันไปในผงวุ้นก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ผสมให้เขาเข้ากันนะคะ หลังจากที่เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาตักใส่แม่พิมพ์กันค่ะ แล้วก็ละลายวุ้นกับกะทินะคะ น้ำกะทิแล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็หลังจากที่เดือดนะคะ เราก็มาตักใส่แม่พิมพ์ผสมกับอันเดิมที่เป็นวุ้นอัญชันนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำไปใส่ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ 20 นาที แล้วก็เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็จะได้วุ้นที่พร้อมรับประทานเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะลองทาน plant-based นะคะ ก็ลองทานกันได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาออกจากแม่พิมพ์ เราก็นำไปเสิร์ฟกันนะคะ แช่เย็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้วุ้นกะทิที่น่าทานแบบนี้ ใครสามารถทำขายก็ได้นะคะ ลองทำดู อันนี้คือทำได้หลายแบบนะคะ หรือว่าจะใช้สีอื่นๆก็ได้ แต่วันนี้นะคะ สตาร์ก็จะใช้อัญชันนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีก็ออกมาสวยเช่นเดียวกัน เดี๋ยววันหลังจะมาทำวุ้นอันอื่นให้ดูนะคะ วันนี้ก็เป็นกะทิอัญชันนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาทำเป็นวุ้นแบบกระเจี๊ยบ หรือว่าวุ้นที่เป็นใบเตยอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะในวิดีโอนี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ดูจนจบ แล้วลองไปหัดทำวุ้นกันดูง่ายมากค่ะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ของหวานแสนอร่อยมารับประทานกันแล้วค่ะ